พบกับ FC MOBILE สองพันยี่สิบสี่ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นนะครับ กดเข้าไป Kick Off ครับ กด ลูกกลวยได้นะครับ อย่านะครับ เดินมายิงครับ เอาละครับ ลูกที่สอง เดินมายิงครับ เอกดต่อไปได้เลยนะครับ กดลูกกลวยเหมือนเดิมครับกดซ้ำ ครับเดิน เดินนะครับ เดินให้เข้าวงเขียวนะครับ อันนี้คือวิ่งนะครับ ผ่านแล้วนะครับ เทคนิคที่สอนนะครับ อืมแล้วยิงครับ ผ่านแล้วนะครับ กดต่อไปได้เลย อันนี้เป็นแพ็คของรางวัลนะครับ แพ็ค อี พี เอ เอ็ก พี ครับขอไปครับ อันนี้ก็จะเป็นรางวัลเพิ่มเลเวลนะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ กดผ่านครับ ลูกทูครับ อันนี้จะเป็นลูกชิปนะครับ มันไม่ได้ครับ ไม่ได้
Take off your coat, take off your mask.
ได้ เอช พี ครับ เป็นเพิ่มเลเวล เราจะเลเวลสามนะครับ กดรับรางวัลครับ เรียนตั้งรับนะครับ กดแล้ว นี่คือการวิ่งวิ่งแท็กสกรีนครับ ก็แล้วก็กดวิ่งเลยนะครับ โอเค กดวิ่งเฉยๆนะครับ นี่ กดวิ่งเลยนะครับ แล้วก็จะผ่านแบบนี้ โอเค กดทีมของฉันครับ ต่อไปก็กด ต่อไปนะครับคือการฝึกนักเตะนะครับ กดเข้าไปทีมของฉันครับ นี่ แล้วก็เลือกตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ครับที่จะฝึกกดตัวครับ แล้วก็การฝึกครับ นี่ครับ กดเลือกอัตโนมัตินะครับ กดฝึกเลยนะครับ ก็จะทำให้นักเตะของเราเก่งขึ้นนะครับ อันนี้ยังอ่อนอยู่ แล้วก็แมตช์ชิงชนะเลิศนะครับ เลย อันนี้เราจะได้ลงสนามนะครับ กดเลย
Mama come and see me, I'm a pro. Yeah, yeah. I know how to balance on my lows. Yeah, yeah. Don't know how it happened. I be giving captions to the
เราล็อกขอบสนาม
see the stove, had the stomach or the hurt. What you know?
มาครับ แมตช์แรกครับ แมนซิตี้เจอกับเรอัลมาดริดนะครับโอ้ ฮาแลนด์ครับคิกออฟไปครับ ตรงนี้ อะไรก็ได้ ตีเข้าแล้วครับโอ้โหสองประตูต่อศูนย์นะครับ ทำไปได้ครับลูกนี้ กดข้ามไปเลยนะ ครับวิธีเข้าบอลก็กดวิ่งแลกสกิลเลยนะครับ โอ้โอ้ มีชุลมุนมากเลยครับ กดวิ่งเลยนะครับไม่ต้องไม่ต้องกลัว เอาละตรงนี้กดเดียวไหม หาเล่นลูกโอ้ล้ำหน้าครับโอ้ ล้ำหน้าครับหาเล่น กดข้ามเลยนะครับ เราเปลี่ยนบอลมาโง่ เจอแล้ว กดหมู่ ของฮาเล่นครับ ฮาเล่น ล็อกหลบ เปิดขึ้นมาอูไม่ผ่านครับ ไม่ผ่านกองหลังเขาจริงๆครับ ตรงนี้ลูกไง ตรงนี้ปากไกล ไม่เข้าครับ พลาดโอกาสมากแบบนี้ โมง โมงแรงเกิน อ่า อ่าเล่นเดียวครับโอ้โหลูกนี้ ใส่ลูกนี้โอ้โหเซฟไม่ได้ครับโอ้โหไม่ทันครับ เล่นยิงเบามากครับ โอ้ โห อ่าตรงนี้ยังไง หาเล่นหายโอ้ยอยู่หน้านี่นะ โอ้หมดเวลาก่อนครับเนี่ย หมดเวลาแล้วนะครับเย้ ได้ถ้วยรางวัลครับ ยิงฮาแลนด์สี่ถ้วยแล้วนะครับ โอ้โห ว้าวชนะแล้วนะครับ สองประตูต่อศูนย์ครับโอ้ มาเลยนะครับ ต่อไปเลยนะครับ กดรับรางวัลเลยนะครับ อ่าเรา สมมติเราอยากได้ทีมอ่า ใส่ชื่อก่อนนะครับ ชื่อ ชื่อต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ครับ ภาษาอังกฤษนะครับผมจะ W R T นะครับ นี่ผมตั้งแค่นี้ครับกดเรียบร้อยแล้วนะครับกดต่อไป อ่าผมสมมติผมอยากได้ทีม เอาเชลซีนะครับ แล้วก็กลับ ปลดล็อกภารกิจแล้วมากดเลย นี่คือภารกิจนะครับ นี่ ไป action แบบเราจะได้ เพชรนะสองร้อย เพชรสามารถเอาไปสุ่มตัวได้นะครับ กลับมาก่อน นี่จะได้หนึ่งวันสองร้อยเพชร เราจะมาสุ่มนะครับ อืม การรับรางวัลนะครับเขาแจก เขาแจกของนะครับ โอเคก็ร้านค้าเลยนะครับเราจะได้สุ่มเพชรละ เออไม่ใช่สุ่มตัว นี่ครับ แพ็คมาตรฐาน ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กดเลยนะครับ อ่า ผมมีแค่นี้ผมจะเพิ่มสุดเลย กดเพชรนะครับ มาจะวอล์กไหม ไม่วอล์กครับ ไม่เป็นไรครับ ถือว่าได้ตัว อ่า ก็กราบ ก็ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าจะมาเล่นให้ดูอีกนะครับ ขอบคุณครับ